พี่น้องเอ้ยสาวๆหนีแม่หายไปไสเบิดปุ้นี่เอิ้นมาก็บ่มา ไปนำมึงเพิ่นก่อนโอ้โหมาแอบแม่อยู่ตรงนี้เองเหรอคะ
ห
หนุ่ม
นูอยากทำพิซซ่าให้ป๊าป๊า
โอ้ มานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้คะ
หนูหนูหนูจะนั่งไปทำพิซซ่าของป๊าป๊าค่ะ
อะไรนะ
หนูจะทำพิซซ่าของป๊าป๊าค่ะ
อ๋อหนูจะมาทำพิซซ่ากับป๊าป๊า
ใช่ค่ะ
หนูก็เลยหนีแม่มา
ใช่
รออยู่ตรงนี้
ใช่
มีหน้าแม่เรียกไม่ไปหาแม่เลยทำให้แม่ด้วยนะคะ
โอเคค่ะ
โอ้
หนูจะทำของแม่นะ
ย น่าสาวๆที่เฮ็ดพิซซ่าว่าสั่นพี่น้องจะทำพิซซ่ากับป๊าป๊าว่าสั่น
แม่แม่หนูจะแต่งคลิปด้วยนะแต่งกุ้งอ่ะ
ใส่ชีสใส่กุ้งด้วยเหรอคะ
ใช่อ่ะ
แล้วมีอะไรอีกคะ
แล้วก็มีสี
อืมหนูจะทำให้อร่อยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็อบด้วยค่ะ
ค่ะอบด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เก่งจังเลยเดี๋ยวแม่จะรอกินนะคะ
แม่ไปรอกินตรงไหนแม่
แม่ไปรอกินในห้องดีกว่า
แม่รอกินตรงในห้องนะคะ
ค่ะ
แม่พี่รอโทรศัพท์นะคะ
ค่ะ
ให้หนูก็เอามาให้นะคะ
ได้ค่ะโอ้ยเพิ่นสิไม่เฮ็ดพิซซ่ากับป๊าป๊าเอาเอาเอา <laughs> ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรแบบนี้แหละพี่น้องถ้าได้อยู่กับป๊าป๊าเพิ่นแล้วนี่เพิ่นถิ่มแม่เพิ่นเด้เพิ่นบ่สนใจเด้แม่ก็สบายไปสักชั่วโมงหนึ่ง <laughs> เพิ่นติดป๊าป๊าเพิ่นแฮงเด้พี่น้องเพิ่นติดคักแน่เด้ <laughs> อยู่กันนานๆเลยก็ได้นะ <laughs> เดี๋ยวรอกินว่าสั่นพี่น้องบอกแม่เดี๋ยวรอกินเออแม่จะรอกินนะคะเอาว่าน่ะว่าทำไรอ่ะโอ้ยสบายแล้วพี่น้องแม่สบายชั่วโมงนี้แม่สบาย <laughs> ทำพิซซ่าอ่ะดูดูให้ดูทำพี่เน่ทำอะไร
แป้งค่ะ
จิ้มแป้งเหรอคะ
แป้งค่ะ
อ๋อพี่เน่จิ้มแป้ง
ค่ะ
อ
เป็นื
มโอ
เนื้อ้
ยน้องเนเน่ทำพิซซ่า
แป้ง แป้ง
อืม
แป้งคือค่ะซอสค่ะ
เออทาซอสทำอะไรคะเนี่ย
บอกว่าทำพิซซ่าให้แม่ค่ะ
อ๋อค่ะโอเคสาวน้อยคนเก่งโอ้ยเพิ่นเฮ็ดจนเพิ่นคล่องละพี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดจนเพิ่นชินละเพิ่นคล่องละป๊าป๊าพาทำตลอดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
จนเน่ทำคล่องแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมเน่จนเน่ทำเก่งแล้วใช่ไหม
ค่ะ
อื มอ่ะทำค่ะทำเอาน้องทำอะไรอ่ะ น้องเล่นอะไร
เรื่องนี้
โอ้น้องก็รอกินพิซซ่าเหรอคะ ใช่ไหมคะ เงียบกริบเลยน้อง <laughs> หนูใส่
นี่เราใส่ชีสค่ะ
อ๋อ ใส่ชีสค่ะ ทำพิซซ่ากันค่ะ
กินกับเนยได้ไหมคะ
เอ้ยอยากกินกับแม่เน่ไหมคะ
พอแล้วค่ะแม่ พอแล้วค่ะ
อืม เนเน่ชวน อยากกินไหมคะใช่ไหม
พอแล้วค่ะแม่
โอ้โอ้กิจกรรมวันหยุด พอเพิ่นมักพาเฮ็ดเด็บลูก พอเพิ่นมักพาลูกเฮ็ดพี่น้อง แล้วลูกก็มักพร้อมบัดนี้ เออเอาไปอบก่อน อืม เข้าเตาอบก่อน ใส่ออริกาโน่เข้าไปค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเก็บกางเกงขึ้นไปไว้บนห้องให้ป๊าป๊าก่อนพี่น้อง เดี๋ยวฝนตกใส่ ไปไว้บนห้องนี่นี่แม่เก็บกางเกงให้ป๊าป๊าก่อนนะ เอาขึ้นไปไว้บนห้องก่อน เก็บจานก่อน เก็บถ้วยเก็บชามไปไว้ก่อนค่ะ เก็บถ้วยเก็บชามไปไว้ก่อน อุ้ยเดี๋ยวแตกออกมาเลยวะน่ะ เออ เดี๋ยวแตกลูกเดี๋ยวแตก อืม เออ เก็บไว้ เอาใส่นี่ลูกใส่นี่ ใส่นี่ไว้ โอ้แตก โอเค
ได้ค่ะ
อื
ไป
ม อ่ะปิดไว้ แม่ดูสิ ว้าว น่ากินไหมพี่น้อง ปิดประตูหน้าต่างก่อนเนาะพี่น้อง ปิดหน้าต่างก่อน เมื่อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน โอ้ ลูกสาวกับปิดซอยผมได้เดี๋ยวนี้ <laughs> อ่าแม่ปิดประตูก่อนลูก แม่ปิดหน้าต่างก่อนลูกเอ้ย เบิ่งลูกสาวหน่อยพี่น้อง <laughs> จะขยันหรือว่าจังใดจะขยันหรือว่ากวนหรือว่าป่วนแม่ก็ไม่รู้เนี่ย ใช่ไหมคะ แล้วก็ไปปิดประตูกัน
ตา
กุญแจอยู่ไหน ปิดประตูหน้าบ้านกัน เอาเป็นประตูไม้นะจ๊ะ เป็นบ้านบ้านบ้านแบบ สมัยโบราณเนาะ <laughs> พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งเพิ่นถือพิซซ่ามาให้เบิ่งเพิ่นย่างถือพิซซ่ามาให้พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะโอ้โหโอ้พิซซ่าเสร็จแล้วเหรอคะอืมถือพิซซ่ามาให้แม่ พี่น้อง โอ้ยน่ากินไหมคะ อืมแต่แซ่บป่ะพี่น้อง พิซซ่าฝีมือน้องเนเน่
เ
จีนหืมพิซซ่าน้องเนเน่ค่ะพี่น้อง <laughs> กินพิซซ่าของน้องเนเน่จากซีนก่อนเนาะพี่น้อง
ลำเรือลำหนึ่ง เติมน้ำใส่ให้เต็ม และเทน้ำลงไปบนปราสาท
กินบ่จ้า
ไม่
ทำให้ไฟสงบได้ทันที
หิวอ่ะ
อืม
กาลิเวอร์และพระราชาเข้ากันได้เป็นอย่างดี
อืม แซ่บเลยล่ะพี่น้อง
ก่อนจะตัดสินใจใดๆ
อืม
พระราชาจะต้องถาม
ก็แซ่บของนางอยู่
หิว
กาลิเวอร์ก่อน
หิวก็กินสิคะ
แน่นอนว่าสิ่งนี้
กินกับแม่เลย
ทำให้ผู้ให้คำปรึกษาพระราชาไม่พอใจสักเท่าไหร่พวกเขารู้สึกอิจฉากาลิเวอร์
อืม
ฝ่าบาทเราได้ยินมาว่ากาลิเวอร์กำลังวาง
นี่อาหารเย็นเราใช่ไหม
สร้างกำลังเพื่อยึดตำแหน่งเป็นพระราชาแห่งลิลิพุตจริงเหรอ จริงขอรับพวกเราต่างก็รู้ดีว่าเขาแข็งแกร่งขนาดไหน พวกเราปกป้องตัวเองไม่ได้แน่ ถ้าเขาโจมตีขึ้นมา อืม เราจะมาจมอยู่ในความกลัวแบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว
พระราชาได้รับอิทธิพลจากผู้ให้คำปรึกษาทั้งสองมาก และตัดสินใจ
แซ่บของนางอยู่จ้ะแซ่บอยู่
ลงโทษกาลิเวอร์
พิจารณาความดีที่เขาทำมา ข้าจะไม่สั่งประหารหรอก แต่เขาจะต้องถูกทำให้ตาบอด และถูกห้ามไม่ให้เข้ามาในเมืองอีก อาหารเขาจะต้องถูกจำกัด
เมื่อได้ยินถึงการตัดสินใจของพระราชา
อร่อยอร่อย
ข้ารับใช้ในปราสาท